สวัสดีครับแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับวันอังคารที่ 24 มีนาคม 2563 นะครับผมจะพาทุกท่านไปอ่านหนังสือพิมพ์คมชัดลึกกันครับ ครับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับ นี่ฮะวันนี้เลยครับ เอาตรงไหนก่อนดีล่ะ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับกทม.เข้มอยู่บ้านนะครับอัศวินของงดเดินทางต่างจังหวัดรถธงฟ้าขายของถึงบ้านผู้ว่ากทม.ประกาศเพิ่ม7มาตรการคุมคนอยู่บ้านขอความร่วมมือไม่ให้เดินทางออกต่างจังหวัดขณะที่พาณิชย์ปล่อยคาราวานรถโมบาย ธงฟ้าขายสินค้าอุปโภคบริโภค ถึงคนกรุงปริมณฑลครับ แล้วก็นายกเยอรมันถูกกักตัว 14 วันเสี่ยงติดเชื้อโควิดนะครับแมร์เคลกักตัว 14 วันหลังแพทย์ส่วนตัวติดเชื้อเยอรมันสั่งห้ามชุมนุมเกิน 2 คนนะครับสื่อฮ่องกงอ้างข้อมูลลับหากจีนพบ ผู้ติดเชื้อไม่มีอาการ อิตาลีห้ามเดินทางในประเทศนะครับสถานทูตแนะคนไทยในอังกฤษรีบเดินทางกลับ นิวซีแลนด์ปูฐานปิดประเทศสเปนเล็งใช้หุ่นยนต์ตรวจ 80,000 รายต่อวันครับ ด้านบนนะครับฝ่าวิกฤตโควิด-19 ครับ ผวาไทยซ้ำอิตาลีบิ๊กตู่ถก วงใหญ่ผุดยาแรงสู้วิกฤตมท.เตรียมปรับโรงพยาบาลสนามแห่งแรกเวชภัณฑ์ยาจากจีนถึงไทยแล้วนายกเรียกถก วงใหญ่นะครับผุดมาตรการ เข้มป้องกันโควิดลามสาธารณสุขผวา 2 สัปดาห์ป่วยพุ่งแบบ อิตาลี ผู้ป่วยต่างจังหวัด สูงขึ้นไม่หยุดนะครับติดเชื้อเพิ่ม122ยอดสะสม721ด้านจีนส่งเวชภัณฑ์ยาหน้ากากถึงไทยแล้วครับ ตอนนี้สถานการณ์ผู้ป่วยโควิดในไทยนะครับ ในไทย จากคมชัดลึกนะครับติดเชื้อ721เสียชีวิต1รู้สึกเพิ่มเป็น2แบบมีโรคแทรกซ้อนฮะ รักษาหาย52นะครับ160ประเทศนะครับ339โนไม่ใช่ฮะ339,408เสียชีวิต 15,204 รายครับ มุมมองวิชาการ คาดไทยมีเชื้อโควิดที่ดุร้ายจากอิตาลี คุณหมอวิธาน หานวุฒิเนี่ยเมื่อก่อนเคยเล่นกอล์ฟด้วยกันที่เชียงรายฮะ เป็นหมอศัลยกรรม เก่งเรื่อง happiness เรื่องความสุขมากจำนวน ผู้ติดเชื้อรายใหม่จากกำหนดอนาคตครม. Conference ครั้งแรกนะครับ ผู้ค้ากองสลากงดออกหวย1 เมษายนโอดหวยเถื่อนเกลื่อนแผง อาการของ ลิเดีย กับแมทธิวดีขึ้นนะครับ โอลิมปิกเลื่อนแน่ รถตู้เมนนวุ่นคนติดเชื้อร่วมทางผู้โดยสารตรวจด่านชลบุรีสั่งปิดชายหาดชลบุรีสั่งปิดชายหาด สาธารณสุขจังหวัดนนท์ประกาศตามหาประชาชนกลุ่มเสี่ยงติดโควิด4กลุ่มโดยเฉพาะผู้ อยู่รถป70รถตู้เดอะมอลล์ฟิวเจอร์ รังสิตแนะนำรายงานตัว กักตัว14วันขณะที่ชลบุรีประกาศล็อกดาวน์เพิ่มหากฝ่าฝืนคุก1ปี อันนี้ตกงาน25ล้านคนลดภาษีลดค่าเช่าครับ เบื้องหลังเพื่อนบ้านรับแรงงานคืนถิ่นนะฮะ ซ้ำซากสื่อไทยดูถูกคนลาว อันนี้คุณจับช่องวันนะ ก็ไปขอโทษ ท่านทูตลาวละการเมืองนะครับเปิดแฟ้มครม. คอนเฟอเรนซ์ครั้งแรกในประเทศไทยฮะ แล้วก็อันนี้ใครอ่ะคนดัง สุรชาติเทียนทองสุดยอดของโปรดโดราเอมอน ตอนนี้มี109ปีนะครับสถาปนากรมศิลปากร สืบสานอนุรักษ์สืบทอดมรดกวัฒนธรรมของชาติครับ ฝ่าวิกฤตโควิด-19 คาดไทย เชื้อดุร้ายจากอิตาลี แพ็กเกจใหญ่เยียวยาผู้ใช้แรงงานนะครับ ร้องทุกข์จัดถุงยังชีพช่วยแท็กซี่แทนเงิน กินข้าวทั้งน้ำตาพิษโควิดจี้รัฐฝึกอาชีพแถม เงินรายวันนะฮะ พิมพ์สร้างอนาคตโต้เป็นลูกเศรษฐีนะครับ คนบันเทิงปันน้ำใจแจก หน้ากากอนามัยสู้ภัยร้าย จิตสำนึกต้านโกงฉบับต้าพาราดอก ส่งฉลอง110 ปีความดีที่ยั่งยืนมูลนิธิปอเต็กตึงนะฮะนวัตกรรม น้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสสูตรไร้แอลกอฮอล์ เปิด3โมเดลเรียนออนไลน์ใช้โซเชียลมีเดีย จัดตารางเรียนนะครับ Distance Learning ไฟเขียวครม. 10 พฤษภาคม กปน.พร้อม สู้ภัยแล้งนะฮะ บอลไทยไม่ประมาท ห้ามนักเตะติดเชื้อครับ โอลิมปิกเลื่อนแน่ IOC ฝืนกระแสไม่ไหวขอ 4 สัปดาห์ถกแผนครับ พรีเมียร์ลีกวางแผนกลับมาเตะ 1 มิถุนายนนี้ ต้องแข่งให้จบภายใน 6 สัปดาห์ครับ ทั้งหมดก็คือคมชัดลึกนะครับวันนี้ครับวันนี้เลยนะครับ อังคาร 24 มีนาคม 2563 ครับ เป็นการปิดวันที่ 3 นะครับเข้าสู่วันที่ 3 กรุงเทพและปริมณฑลครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและกดทั้งหมด และฝากสนับสนุน สินค้าในช่อง Shopee ของผมด้วยนะครับอยู่ใน ภายใต้คำอธิบายข้างล่างในคลิปนี้แล้วครับ ฝาก ติดตามฝากกดกระดิ่งและกดทั้งหมด ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ